อ้าวโอเคนะครับ ก็ขอสวัสดีชาว Anime World Tower Defense กันทุกคนด้วยนะครับ ก็อยู่กับผมนะครับกาลิโอริ วันนี้เราจะมา แนะนำวิธีลงหอ โดยใช้เซตเดียว1ถึง50จะมีอะไรกัน ก็อย่าลืม กดติดตามกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเนาะ หอ Abyss หอ dungeon นี้คือ จะยากจะง่ายนะ บางคนอยากได้เซต แบบรวดเดียวจบ ว่ามีเซตอะไรที่สามารถลงได้บ้าง เซตแรกนะ เซตแรกคือเซตที่ผมตั้งอยู่นี่คือ เป็นเซตไต่หอ1ถึง50เนาะ1ถึง50ส่วนตัวแรกที่ตั้งเป็น leader คือเซเบอร์ เซเบอร์ buff ที่เหมาะกับเซเบอร์ก็คือ Streamliner Streamliner เหมาะกับเซเบอร์ยังไง เพราะว่า Streamliner มันเป็น buff ที่ boost ATK แล้วก็ ต่างๆ ค่า stat ต่างๆ พวก boost ATK ระยะ ก็ระยะการ cooldown ซึ่งเหมาะกับเซเบอร์เพราะว่าเซเบอร์มันเป็นตัวคี ที่สามารถ ลงได้ ทั้ง 3ตัวเนาะมันวางได้ 3 ตัวเนาะ ลงได้ 3 อย่าง เอ้ยลงได้หลายด่าน และความเก่งของเซเบอร์ก็คือมัน boost ATK buff ทั้ง damage เอ้ยไม่ใช่ buff damage เป็นตัวฟาร์ม damage ให้ตัวเอง rate ATK และก็ critical คือเป็นตัวคีที่เก่ง ดังนั้นผมจึงเอาเซเบอร์มาตั้ง leader เพราะว่าเซเบอร์มันเก่ง และเป็นตัวที่แบกได้ ส่วนตัวต่อมานะครับ ตัวต่อมานี่ก็จะ เหมาะ กับลงหลายอย่างอยู่แต่ตัวนี้มันเก่ง ที่ damage pure ๆตีติดพิษติดสถานะ DoT ด้วยก็คืออารันเต้ อารันเต้นี่ก็ติดพิษ เป็นตัวเก่ง เป็นตัวสถานะ DoT แล้วก็ ATK ดี ส่วน buff ที่ใช้นะครับผมใช้เป็น buff DoT แต่ถ้าจะให้ดีก็ หาเป็นพวก buff ตรงกลางครับ Arcanist เป็น buff DoT ดีกว่า ที่ไม่ใช่ buff ที่แบบเป็นแบบจำกัด1ตัว คือวางได้3ตัว คือหา buff ที่มันดีกับตัวมัน เป็น buff นี้น่าจะดีกว่าเนาะเพราะว่า ตัวนางเนี่ย เป็นตัวติดพิษที่ค่อนข้างเก่ง และสามารถมี skill กดที่สามารถ boost damage ให้ตัวเองได้ โดย นางจะแบบตีติดพิษแรงมากเลย buff คูณ4 buff ATK ตีประมาณล้านกว่านะ แล้วก็ติด category ของเซเบอร์ด้วย เนี่ยมันก็จะพวงกันมาอย่างเงี้ย ตัวต่อมานะครับ ตัวต่อมาก็จะเป็นตัวของ ตัวของ จำชื่อไม่ค่อยได้อ่ะ เมโอเนี่ย เมโอเลดัสอะไรเนี่ยแหละผมจำไม่ได้หรอกติด category ของเซเบอร์นะครับ ก็ ตีสถานะลบ เป็นตัวต้นเกมที่ดีมากครับ late game ก็แรงครับ ตัวที่เก่งมาก แต่ buff ผมใช้เป็น buff DoT อาจจะไม่ค่อยจะมันไม่ได้ตีติด DoT หรอก แต่ว่ามันยืนต้นเกมได้ดี แล้วก็ค่อนข้างถูกด้วย แต่ค่าคอร์สค่อนข้างแพงนะ stat ก็ตามนี้ ก็ทุกตัวที่ผม ทำมาส่วนมากจะเป็นค่าคอร์สอยู่ที่80ไม่อย่างนั้นก็ max ประมาณ88ยังดีอ่ะ10 90นะ90ก็เล่นได้ ค่าคอร์สอย่า ให้สูงเกินไป ก็ระยะก็หาประมาณนี้ครับรี status พวกปรับอะไรก็ไปหาดัดเอา แล้วก็หาปลดดาว ถ้าปลดดาวนี่ก็คือเก่ง ส่วน3ตัว3ตัวนี้ก็จะเป็นตัว buff ก็จะมีอายาโนะคุจิ <coughs> ลงทุกคลิปนี้ต้องบอกเลยเนาะ <laughs> มันเป็นตัวที่ไม่สามารถขาดได้เนาะ ตัวต่อมาก็ อายาโนะ อยู่หน้าไหนเนี่ย ผมเลื่อนไว้นะเจอแล้วเจอแล้ว อายาโนะ อายาโนะนี่มี ความเก่งก็คือเป็นตัว buff แล้วก็ boost damage อะไรหลายๆอย่าง แล้วก็ลดค่าคอร์สในทีมตัวเองด้วย แล้วก็เป็นตัวที่ ทำให้ ตัวปั๊มตังของเราเนี่ย ทำให้ ได้ตังค์เยอะขึ้น มีประสิทธิภาพมากขึ้น คือก็เป็นร่าง EVO นะส่วน buff ที่หาให้เขาก็เป็นด้านส่วนของ golden ส่วนตัวต่อไปนะครับ จะเป็น เดนจิเนาะ เดนจิคือเป็นตัวที่ฟาร์มตังวางต้นเกมดีฟาร์มตังแต่ไม่มีตัว damage นะ ไม่ใช่ตัว damage ซึ่งเราจะมาฟาร์มตังส่วน buff ที่หาของเขาก็จะเป็นพวก golden ตัวต่อมาก็จะเป็นชิโนไอ ไอดอล ไอดอลนี่ก็เก่งเหมือนกัน มันเป็นตัว buff นะครับ ไม่ใช่ตัว damage เนาะก็วางฟาร์ม damage ส่วนวิธีการเล่นก็ดู skill play ของผมที่ผมเล่น ในหลาย ๆ คลิป ส่วนมากผมก็เล่นตามสูตรเดิมนั่นแหละก็ เอาไปดัดแปลงใช้ได้ แล้วแต่ชอบนะ อันนี้ก็คือเซตแรกนะครับ เซตแรกที่เราลง หอชั้น1ถึง50เนาะคือผมก็ ลงได้แล้ว ส่วนจะไปยากตรงไหนครับ จะไปยากตรงชั้น 40 เพราะว่าเจอโทบิเราต้องวางตำแหน่งดีๆครับ ตำแหน่งของเซเบอร์ คือโทบิจะเดินลบตัวครับกับชั้น 64 เนาะ ซึ่งผมลงยังไม่ถึง แต่ มันมีคนในกลุ่มลงถึงแล้วก็บอกว่า ก็ค่อนข้างเล่นได้ยากมากเนาะแต่ก็จัดเป็นคลิป1ถึง50 ดีกว่า เพราะว่า 50ถึง75 ค่อนข้างใช้เซตที่ สลับ ค่อนข้างใช้งบในการทำเยอะ อันนี้ก็งบง่ายๆเนาะ ตัวต่อมานะครับจะเป็นตัวแบบ ตัวค่อนข้างทำง่าย และก็หาง่ายครับ มีอะไรบ้างครับ ตัวแรกนะครับ ตัวแรกจะเป็นในส่วนของจินโมริหรือวูคอง จินโมริวูคองนี่มีความพิเศษของเขาคือเขาเป็นตัวตีสถานะ DoT ที่ค่อนข้างแรง ไกล และก็ วงตีของเขาอ่ะ โคตรใหญ่ แล้วก็ล้มบอสแป๊บเดียวถ้าชนะทาง ส่วน buff ที่ผมหาให้เขาก็เป็น buff ของ Falling One ก็เป็น buff ที่เหมาะกับจินโมริโดยเฉพาะนะครับ ส่วนใครได้ อาร์แคนิตอาร์แคนิตก็ไม่ค่อยสุดสักเท่าไหร่นะ เพราะว่าจินโมริ เป็นตัววางได้ตัวเดียวก็ค่อนข้างต้องการ damage เยอะ buff ที่ผมแนะนำก็เป็น The Falling One ซึ่งเป็น buff ที่ดีมาก ส่วนได้ Holy One ก็ไม่ค่อยเหมาะสักเท่าไหร่นะ Holy One มันเป็น ตี pure ๆ แต่ จินโมริอ่ะมันตี DoT มันแรงมาก อาจจะเห็นค่า ATK ของเขามัน ตีเหมือนจะไม่แรงครับ แต่ไปดู DoT ของเขาที่มันตีมันค่อนข้างแรงนะครับ ด้วยสถานะของเขาที่เป็นสถานะที่แปลกใหม่ อันนี้ก็คือ รายละเอียดสถานะของเขาก็พวก ตีระเบิดอะไรพวกเนี้ยแบบสถานะ ใหม่เนาะพวก damage เป็นตัวที่แรงมาก ลงได้หลาย ๆ อย่าง ไม่ว่าจะลงหอก็เก่งเหมือนกันอาจไปได้ถึง1ถึง75 ชั้นก็ได้ แต่ ค่อนข้างจะได้สลับเซตก็คือเปลี่ยนตัวคิเปลี่ยนโซโล หรือเปลี่ยนอะไรสักอย่างหนึ่งในตัวของตัวเอง ซึ่งที่ผมจัดมานี่ก็คือ จินโมรินี่มันตีมันสามารถ boost ตัวคิตั้ง leader Boost damage ให้ทีมได้ ทีมที่ผมเล่นก็จะเป็นประมาณนี้นะส่วน status ก็จะประมาณนี้ก็ปลดดาวเนาะ ส่วนตัวต่อไปนะครับ ตัวต่อไปละก็อาจพูดผิดพูดถูกนะ ก็เป็นตัวของโซโล โซโลนี่ก็เล่นได้เหมือนกันนะครับนะ ซึ่งรีเล่นได้เหมือนกันครับ ซึ่งผมยังไม่ค่อยใช้งานมันเท่าไหร่ แต่มันไปถึงได้อยู่ ก็พยายามปลดดาวเอานะครับ ด้วยทำไมถึงหยิบโซโลมาเหรอ เพราะว่า 1-50 ชั้นมันจะมีบางด่านที่สามารถ เจอตัวมอนที่เป็น cri เนื่องจากโซโลเป็นตัวตี critical และก็ติด category ของ วูคองหรือจินโมริก็เลยแบบโดดเด่นในเรื่องการตีของเขา เขาก็จะแรงขึ้น เพราะว่าจินโมรินี่มัน boost damage ตั้ง 120% แล้วก็ buff ระยะอีก 10% ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ โซโลก็ตัว critical ก็ ต้นเกมคีก็ค่อนข้าง เล่นได้ราคาถูก ส่วน buff ของเขาก็เป็น Streamliner นะ buff ของเขาเลย ซึ่งผมไม่ได้เล่นโซโลแล้ว ผมไปเล่นอีกเซตหนึ่งแล้ว ผมไปเล่นเซตแรกเมื่อกี้ ก็เลยผ่านง่าย อันนี้คือเซต2นะครับ ส่วนตัวตัดไปก็จะเป็นด้านส่วนของโนเอล โนเอลนี่ความเด่นของเขาที่ตีติด ดาวนี่ก็คือตีชะลอหรือตี slow ทำให้มอนเดินช้ากับบอสเดินช้าลง 20% นะตามเปอร์เซ็นต์ที่เขาบอกเนี่ยลด speed การเดิน <coughs> เป็นตัวที่ ตีค่อนข้างไกลอยู่ แล้วก็วงตีของนางก็ค่อนข้าง ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ แต่ก็ไกลอยู่ แต่ นางนี่ ก็เป็นตัวที่ combo กับ วูคองได้ เพราะว่าวูคองมันเป็นตัวตี dot ก็จริงครับ แต่ว่าถ้าบอสหรือมอนมันเดินไวมันก็ตีอาจจะไม่ค่อยทันเนาะ แต่เราก็หยิบโนเอลมาเพราะว่ามันติด tag ด้วยนะ แล้วก็ทำให้จีนโมลี่แบบหวานหมูเลยแบบ ตีเดินช้าแล้วก็ตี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 อ่ะ มันก็เลยแบบเป็นจังหวะทำให้จีนโมลี่แบบเก็บได้ง่ายขึ้น ส่วน buff ของโนเอลก็เป็น Streamliner นะครับ ก็เป็น buff ที่เหมาะกับโนเอลมากๆเลย ซึ่งผมก็สุ่มมา ผมก็เล่นอยู่นะโนเอลเนี่ย ก็เก่งเหมือนกันครับ Status ก็ประมาณนี้ครับ คือไม่ต้องเอา damage สุดก็ได้ เอาประมาณนี้ก็ได้ พอดีพอดี ส่วนอีก 3 ตัวนะครับ 3 ตัวก็เป็นตัวเดิมนั่นแหละครับ <laughs> เดี๋ยวผมก็จะบอกอีกเหมือนเดิมครับ ก็จะเป็นไอดอลครับ ไอดอลนะ แล้วก็ buff ก็ประมาณนี้ครับ status รีไม่ได้นะ แล้วก็เป็นพวกค่าคอร์สอะไรก็ต่างๆ จะเล่นเป็น golden ก็ได้นะครับ หรือจะเล่นเป็นบางคนไม่มีงบก็เล่นเป็นEnter ค่าคอร์ส 10% เล่นอันนี้ก็ได้นะครับถ้าคนเล่น golden ไม่ได้เนาะ ส่วน buff พวกลุงนี่ไม่เหมาะนะ โอเคครับ ตัวตัดไปนะครับก็จะเป็น อายาโนะ อายาโนะนี่ก็เหมือนเดิมนะครับ ก็เป็นตัว buff ทีมได้แล้วก็ boost damage ได้ แล้วก็เป็นตัวที่แบบลดค่า cost การอัพ ตัวละครได้ แล้วก็ boost ตังให้เพื่อนได้ boost ตังให้เพื่อนได้ก็คือทำให้ตัวฟาร์มตังของในทีมเรานี่ ได้ตังเยอะขึ้น หรือ boost ประสิทธิภาพให้ดีขึ้น แล้วก็เดนจิ เดนจินี่ก็เหมือนเดิมนะครับ ก็เป็นตัวฟาร์มตังนะครับ ตามวินะ ตามวิของเขานะครับ บางคนเราเล่นคูณ3เนาะไม่กี่วิมันก็มาแล้ว ตังก็เด้งรัวๆเนาะ <laughs> ก็ต้อง EVO ก่อนนะครับ EVO แล้วก็ไปปลดดาว ปลดดาวแล้วก็รีหา status ประมาณนี้ก็ได้ครับหรือจะเอาดีกว่านี้ก็ได้ครับหรือจะเอาเต็มทุกช่องก็แล้วแต่ครับ ตามที่คนดูชอบนะ แต่ผมพอใจแบบนี้ ผมก็เอาแบบนี้ แล้วก็ buff ที่เหมาะกับเดนจิก็เป็น golden นะครับ กับ buff ค่า cost 10%นะครับ ถ้าเล่น buff ทองไอ้ golden ไม่ได้ก็ไปเล่น buff ม่วงแทนครับ เหมาะมาก ใครที่ชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปเนี่ยครับ อันนี้คือ ผมจะแนะนำมาแค่ 2 เซตไว้ก่อนนะครับ เพราะว่ามันจะมีอยู่เซตหนึ่งอยู่ค่อนข้างเล่น ได้แรงอยู่แต่ว่ามัน ยังเล่นไม่ค่อยสุดเท่าไหร่ ส่วนตัวที่โดนแบนในหอของซีซั่นนี้ผมก็จะบอกเลย ตัวที่โดนแบนนะครับ ตัวแบนโดนแบนในหอนะ ที่จริงคูรูมิก็สามารถเอาไปลงได้นะครับ ลงได้อยู่แต่ ด้วยความแพงของนางเนาะ ก็ทำอะไรไม่ค่อยได้เยอะมากหรอกตัวที่โดนแบนในหอนะครับ ซีซั่นนี้นะครับก็จะเป็นส่วนของ ล่าสุดเลยคือเกียโทโดนแบนใน patch นี้ patch ที่แล้วไม่โดนแบนนะครับ เนื่องจากแอดมากิหรือ แอดกาแล็กซี่ไนท์ dev กาแล็กซี่ไนท์ก็บอกว่า ด้วยความแบบทำให้ผู้เล่นเล่นสบายและเหมือนกับว่าแบบ เก็บบอสง่ายแบบไม่กี่วิ ก็ระเบิดบอสได้ มันก็เลยเป็นตัวอะไรที่โกงมาก patch นี้เขาก็เลยทำการแบนออก ในบอร์ดในหอเขาจึงแบนในหอ เพื่อจะทำให้ผู้เล่น มีความแบบ น่าเล่นมากขึ้น แล้วก็เพิ่มระดับความยากมากขึ้น คนก็เลยไม่ค่อยรู้หอนะ ส่วนเซตนี้เป็นเซตที่สามารถลง ง่ายมากคือลง โทบีได้ หรือวิธีลงโทบีผมก็ทำคลิปไปเรียบร้อยแล้วเซตลงโทบีเนาะ โอเคครับ ที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปขอบคุณมากครับ บ๊ายบาย